สวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายสุขูสุคน กลับมาพบกันอีกแล้วจ้าพี่น้องวันนี้นางพาพี่น้องมากินปู ปูที่นางไปซื้อมารอบนั้นนะพี่น้องค่ะ เอาต้มแล้วก็แช่ฟรีซเอาไว้ค่ะแล้วก็เอาออกมาหนึ่งหนึ่งไม้เพื่อที่จะกินบ่มีกล้ามนะคะมีแต่ปูมีมีมีแต่โตมันเนี่ยออกมาหนึ่งไม้หอมๆพี่น้อง มาเด้อพามากินปูกินปูข้าวแลง โอ้ยแกะยากแท้ แกะท้องมันก่อน มันก็สิส่งแกะยากจักหน่อย <laughs> หาโตซอยก่อนพี่น้อง ได้ยังกินข้าวกันเนาะ อืม เพีย ข้างในมันนะ พี่น้องคะ ตัวนี้ นี่นางเอามาหนึ่งอีกครึ่งชั่วโมงพี่น้อง หนึ่งจนแห้งเลยอะ ไข่ปูไหม เอาเข่ากันนะ นางเอาเข่ากัน ฝนตกค่ะพี่น้องคะข้างนอก ตกหนาเบื่อหนาเบื่อเด้อ ช่วงนี้ช่วงใบไม้ผลิ ฝนตกตลอดเลย แต่ว่าอีน่าก็กินปูบ่ค่อยเป็นเด้ กินเคยเคยเคยอันเคยกินแต่ปูตัวน้อย พอมาเจอปูตัวใหญ่เนี่ยข้างในท้องมันมีหลายไหมพี่น้อง อันดำๆแบบเนี้ยพ่อใหญ่เราเอาถิ่มเบิดเลยเด้ แล้วว่ากินบ่ได้ว่าท่าน อีนางก็เลยบ่มั่นใจว่า มันกินได้หรือว่ามันมัน มันกินบ่ได้ เนี่ย อันดำๆสีน้ำตาลมันเนี่ยค่ะแต่กินมันก็แซ่บๆเด้ มันก็เป็นมันๆนะ อืม มันๆเด้ ผู้ใดกินหรือว่าผู้ใดบ่กินทักมาบอกนะ ข้าว นี่นะเอาข้าวใส่ก่อนโอ้ยฮ้อน กำลังเฮ็ดอัน กฐินพี่น้องกฐินที่จะไปเฮ็ดกฐิน อยู่วัดอยู่เมืองดรัมเมนวัน เสาร์อาทิตย์หน้าเนี่ยจะถึงเนี่ย กำลังเตรียมของซื้อของอยู่ นั่งยืนกินได้นะ เป็นครั้งแรกค่ะจะไปเป็นเจ้าภาพกฐิน ต้มปูตัวใหญ่นี่ต้มประมาณ สี่สิบนาทีพี่น้อง มันใหญ่ แต่มันกันจะจะบ่ได้จะบ่ได้กลิ่นหอมของปู เอาตรงนี้มันออกก่อน อืมแซ่บตัวละ ปูมันใหญ่กระดองมันใหญ่กระดองมันหนา หยุดมื้อนี้วันอาทิตย์ หยุดบ่ได้เรียนบ่ได้ขับรถบ่ได้อิหยัง ยิ่งยาวไปถึงวันพุธ พฤหัสก็ ไปพบเขาพบหน้าพี่น้องแล้วก็ไปเฮ็ดงาน เลิกงานแล้วก็ ไปเลย เดินทางไปกูน เฮ็ดกับข้าวกันวันเสาร์ อืม อันดำๆมันนี่มันคืออิหยังเหรอขี้มันบ่ หึ แต่กลิ่นมันก็แซ่บเด้บ่เหม็นเด้ สี่โมงจะห้าโมงแต่ข้างนอกเริ่มมืดแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกไปขับรถมาแป๊บหนึ่ง เมื่อวันก่อน เบิ่งค่าใช้จ่าย ค่าค่าใช้จ่ายสำหรับคนที่มีบ้านอยู่ ต่างประเทศ อย่างบ้านของอีนางเลยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะสาธยายให้ฟังว่าจ่ายค่าหยังแหน่ คนเราจะมีบ้านหลังหนึ่งเนี่ย คิดดีๆค่าใช้จ่าย อย่างของอีนางแม่นบ่ ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนจ่ายหยังแหน่ อันนี้บ่รวมกับค่าอาหารนะ ค่าอาหารที่ค่าอาหารเราซื้อกินทุกเดือนอยู่แล้วจะซื้อหลายซื้อน้อยมันก็แล้วแต่เนาะอืม เอาเรื่องรถก่อน เรามีรถคันหนึ่งน่ะ แน่ๆแหละ เรื่องการเปลี่ยนล้อเราต้องจ่ายทุกปี คันว่าผู้ใดมีฝีมือก็เปลี่ยนเปลี่ยนเอง เปลี่ยนล้อหน้าหนาวหน้าร้อนอะนะ คันผู้ใดเข้าร้านก็เสีย เสียหลายเสียน้อยแล้ว แล้วแต่ร้าน แต่พ่อใหญ่เสียครั้งละแปดร้อย มีรถคันหนึ่ง นอกจากจ่ายค่าน้ำมันหรือว่าเติมไฟผู้ใดที่ใช้ ไฟฟ้า จ่ายค่าประกันรถ ประกันรถที่นี่ ซื้อต้องซื้อทุกเดือนบ่แม่นรายปีเดะรายรายเดือน เดือนละหนึ่งพันสองร้อยโครน ค่าประกันรถ ผู้ใดมี tilhänger ก็คือ รถพ่วงที่ไว้ไว้ใช้สำหรับขนของน่ะ อันนั้นก็ต้องจ่ายค่าประกันเดะ อันนั้นก็ต้องซื้อค่าประกัน อ่า เรื่องรถผ่านไปแล้วนะ จะซื้อประกันรถแล้วก็ซื้อประกัน tilhänger ที่เป็นรถพ่วงนำ แล้วก็เรือ มีเรือลำหนึ่งของพ่อใหญ่มีเรือก็ซื้อประกันเรือ แล้วก็ประกัน tilhänger สำหรับเรือนำที่สำหรับแบบว่า ขนย้ายเรือน่ะพี่น้อง อืม อันนั้นก็ต้องซื้อประกันนำทุกเดือนคือกัน ค่าใช้จ่ายในบ่เอ่อข้างนอกผ่านไป มาในบ้านประเทศผู้ใดที่เป็นเจ้าของบ้านอ่ะ ต้องซื้อประกันบ้านทุกเดือนคือกัน นอกจากประกันบ้านแล้ว ประกันของใช้ในบ้านก็ต้องซื้อนำเด้ ต้องซื้อทุกเดือนคือกันบ่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ตู้เย็น เครื่องซักผ้าโอ้ย เครื่องซักผ้า เครื่องดูดฝุ่น เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างในบ้านนะทุกอย่างในบ้านต้องซื้อประกัน อย่างสมมติว่า อันมื้อนี้น้ำน้ำรั่วน้ำในบ้านท่อรั่วจั่งซี้เฮามีเฮามีประกันเฮาก็เอิ้นประกันมาเคลมประกันมาเฮ็ดให้ถ้าบ่ต้องจ่ายจักบาทอิหยังประมาณนี้นะอย่างไฟมงไฟไหม้จั่งซี้นะไฟไหม้ของนอกจากเขาจะได้ประกันบ้านแล้วก็จะได้ประกันของในบ้านพร้อมจั่งซี้นะอืมนี่ต้องจ่ายเสร็จค่าประกันไป ค่าไฟ อันนี้ก็ต้องจ่ายทุกเดือนอยู่แล้วจ่ายหลายจ่ายน้อยแล้วแต่แล้วแต่แล้วแล้วแต่ใช้ค่าน้ำอ่า มีทีวี จ่ายค่าทีวี จ่ายค่าทีวีแล้ว จ่ายค่ากล่องทีวีกล่องสำหรับช่องนะเสร็จแล้วจ่ายจ่ายค่าช่อง ค่าช่องในทีวีเหมือนอย่างอ่าสมมุติ Netflix จั่งซี้เราเราต้องจ่าย <coughs> รายเดือนเนาะ <coughs> เพื่อที่เราจะเบิ่งหนัง พ่อใหญ่เลามีสามช่องเนาะที่จะต้องจ่าย จ่ายทุกเดือน อินเทอร์เน็ต เน็ตเน็ตบ้านอะนะ เน็ตบ้าน จ่าย แล้วก็กล่องใส่เน็ต กล่องสำหรับที่จะรับเน็ตนะก็ต้องจ่ายต่างหากพร้อม <coughs> เข้าใจบ่ เหมือนเรามีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเราเรามีโทรศัพท์เราจ่ายค่าโทรศัพท์แม่นบ่ที่เราใช้เรามีโทรศัพท์ แล้วก็เราจะซื้อเน็ตจั่งซี้เราก็ต้องจ่ายค่าเน็ตต่างหากจั่งซี้เหมือนกับว่าเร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 ามีกล่องเรามีกล่องใส่เน็ตเราจ่ายค่ากล่อง แล้วก็จ่ายค่าเน็ตที่จะเข้ามาอีกจั่งซี้นะพี่น้อง อืม อันนี้คือค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะ ผู้ใดสิมีบ้านคิดเอาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยค่าใช้จ่ายหลาย อันนี้ยังบ่รวมค่าอาหารเดะ อันนี้ยังบ่รวมค่าอาหารเดะ แล้วก็ยังบ่รวมค่าเช่าบ้านที่นางกับพ่อใหญ่เช่าบ้านเดะ เดือนหนึ่งจะตกอยู่ที่ประมาณหมื่นหมื่นห้านี่ล่ะ ค่าอาหารอีก บางเดือนก็ถึงหมื่น บางเดือนก็บ่ถึงหมื่น ถึงได้บอกไงว่าค่าค่าใช้จ่ายอยู่เมืองนอกมันมันแพง มันอยู่เมืองนอกต้องซอยกันคันว่าผู้ใดบ่ได้ผัวรวยอีหลีหรือว่าผัวที่บ่ได้เฮ็ดงานมีเงินเดือน เลี้ยงเมียได้นี่ต้องซอยกัน อย่างอีนางนี่ผัวผัวอีนางปลดเกษียณแล้วเนาะเพิ่นก็กินแค่เงินเกษียณน่ะนะ ก็ต้องซอยกัน ซอยกันออก อืม เบิ่งบอล แนวมันแนวกินยากๆมันคือแซ่บแท้วะ คนแกะปูเป็นนี่ก็แกะได้เนื้อหลายหลายเลยพี่น้อง ปูตัวนึงอะ คนแกะบ่เป็นนี่มุ่นอะเนี่ย <laughs> อย่างอีนางนี่ อยากกินปูผัดผงกะหรี่เว้ย ปูมันจะมีช่องของมันเด้อพี่น้อง ช่องเนื้อมันอะคันว่าคนแกะเป็นนะก็จะได้เนื้อเป็นก้อนเลย ก้อนใหญ่ๆเลย อืม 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 กรอบขนาด อันนี้ขาหน่อยมันดอก นั่งเอาแต่โตมันแล้วก็ขาหน่อยมันมาต้มมานึ่งกิน กล้ามมันเอาไว้เหลือไว้แกะเนื้อให้พ่อใหญ่ เพราะว่าโตพ่อใหญ่บ่กินเนาะ มันกินยากเราก็เลยบ่กิน <laughs> เสร็จแล้วก็จะ กินเสร็จแล้วก็จะแล่ปลาพี่น้อง เอาปลาออกมาเบิดตู้เย็นเลย ปลาของปีที่แล้ว จะออกมาแล่เนื้อเฮ็ดลูกชิ้น โอ้ย น้ำปู อืม ตรงสีน้ำตาลมันมันมันพี่น้อง มันเป็นขี้มันเนื้อมันมันเป็นอย่าง ผู้ใดหูบอกนะ มันขนาดเลย ขี้บ่ขี้บ่หูกินแล้ว อืม อยู่เมืองไทยก็ยังกินเนาะ แต่ว่าอยู่เมืองไทยมันโตน้อยไง ขี้บ่ขี้มันก็เลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่ออก มื้อนั้นนี้นะแกะเนื้อ แกะตะหมกโดนพี่น้อง แล้วก็เอาเนื้อไปผัดข้าวโอ้ยแซ่บ กินหอมหอม อยากกินปูใหญ่ๆได้กินสะใจแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นปูอลาสก้าแค่นั้นเอง <laughs> ตัวนี้ตัวผู้หรือเปล่าเนี่ย ไข่เคยบ่มีเหรอ แม่นบ่วะ <laughs> หรือว่าออกบ่เบิด ไข่บ่มีเลย เออโอ้ยนั่นเห็นบ่ ได้เลือดซ้ำ มันแกะยาก มันแข็ง ได้เลือดซ้ำ ยืนแกะก่อนยานมันซิดใส่ตา โอ้ยได้เลือดซ้ำพี่น้อง เบิดแสบซ้ำอารมณ์ โอ้ยแขนนี่ก็ได้ แขนเสื้อนี่ก็ได้ มันจะต้องมีแนวแกะปูอันแหลมๆนะ นี่นางบ่มี เดี๋ยวก็ย่างมาแซวอีนางอยู่เดี๋ยวนะ พ่อใหญ่
Middag igen. Middag igen.
มาแล้ว <laughs> เออแกะยากอุบาท อืม อันนี้ตัวผู้แงเลยเนี่ย เป็นหยังคือหูว่าเตียนเดาเอา <laughs> ให้มันบ่มีไข่นะ ตัวเมียมันจะต้องมีไข่เนาะ อืม คนอยากกินปูนี่ ต้องให้เวลากับมันเลยพี่น้อง เวลาแกะ อีกหน่อยนึงจะเบิดละ กินให้มันเบิด
Jag tror vi må köra den här lite.
ฮะ
Det luktar helt. Och stark lukt.
พ่อใหญ่บอกเหม็นว่าสั่น จะได้มาว่าของแซ่บเหม็นพี่น้อง อืมพอละ อิ่ม Where you go?
Sen är det gott, vet du.
จังไหนมาว่าของกินเหม็น ไปแล้วค่ะพี่น้อง จบคลิปนี้ไปแล้วค่ะไหนนะสิ แล่เนื้อเอาเนื้อปลาก่อนโอ้ยงานสั่งนี่ดอกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินจักเทื่อพี่น้องค่ะบ่เฮ็ดมันก็ยังอยู่สั่นแหละแช่ตู้เย็นตั้งแต่ปีที่แล้วพี่น้อง อืม ไปตกมาปีที่แล้ว แช่ตู้เย็นเอาไว้แช่ฟรีซ อันนี้ก็ว่าหยุดเออหยุดหยุดงานหลายมื้อก็ว่าเออเฮ็ดจักหน่อยพี่น้องออกมาเฮ็ดสั่นๆก็ได้อยู่สั่นแหละ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมยังบ่ท่านอ่าไปทางใดกัน ยังอ่ารออีนางพี่น้องเนาะช่วงเดือนนี้นี่อีนางมีแนวเฮ็ดหลายอย่างเลยพี่น้องหลายอย่างอีหลีไหนจะเรียนสังคมไหนจะสอบสังคมไหนจะเรียนขับรถไหนจะเฮ็ดงานโอ้ย ไหนจะหาสมัครงาน คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วพ้อคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย